คำสอนของพ่อ ผมจะไม่มีวันลืมครับ พ่อสอนมึงมาเสมอ ตั้งแต่วันนั้นจวบจนถึงวันนี้ มันเป็นแค่อีกก้าวหนึ่ง ให้มึงเดินออกจากความรับผิดชอบของพ่อไป สู่โลกอีกใบที่ใหญ่กว่าเดิม สิ่งสำคัญที่สุดที่พ่อจะบอกมึงไว้ มึงจะต้องเรียนรู้ให้มากวิถีของฟุตบอล คนที่ประสบความสำเร็จมากกว่ามึง เป็นต้นแบบแก่มึงได้ และพยายามเดินไปให้ถึงในจุดที่เขาเป็น อย่าไปคิดว่าตัวมึงเก่งแล้ว ตัวมึงแน่แล้ว ตัวมึงประสบความสำเร็จแล้ว จากนั้นก็ได้แค่ปลอบใจตัวเอง ด้วยการมองคนที่อยู่ต่ำกว่ามึง เพราะถ้ามึงคิดอย่างนั้น มึงจะไม่มีวันเก่งไปมากกว่านี้ ประสบความสำเร็จมากกว่านี้ มึงจะต้องเลือกมองสิ่งที่อยู่สูงกว่ามึง คนที่ประสบความสำเร็จมากกว่ามึง มึงมาจากครอบครัว พ่อแม่มึงยังไงก็ต้องดูแลเขาให้ดี มึงต้องไปดีกว่าเดิม และเป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกัน ในวันที่มึงอายุขนาดนี้ เรื่องครอบครัว เรื่องผู้หญิง มึงยังไม่ประสบความสำเร็จ มึงยังไม่มั่นคงมากพอ มึงต้องยับยั้งชั่งใจให้ดี มึงคบได้ มึงเลือกได้ แต่มึงต้องรู้จักเลือกให้เป็น พ่อสอนมึงตั้งแต่ยังเด็กแล้ว มึงยังจำได้ไหมว่าอย่าตกบ่อน้ำตายไปก่อน วันนี้มึงกำลังออกจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปสู่โลกกว้างที่ใหญ่กว่าเดิม เหมือนดั่งมหาสมุทรที่กำลังต้อนรับรอมึงอยู่ มึงต้องเรียนรู้ชีวิต มึงต้องดีกว่านี้ในโลกของฟุตบอล มึงมาอยู่ในบุรีรัมย์ มึงอยู่ท่ามกลางทะเล แต่เมื่อมึงเดินออกไป มึงอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรทันที มึงต้องเจอคลื่นลมมากกว่าเดิม กว่าที่อยู่บุรีรัมย์แน่นอน เหมือนกับชีวิตคู่เช่นกัน มึงจะมีผู้หญิงมึงมีได้ มึงต้องรู้จักมองว่าเป้าหมายมึงต้องไปสู่ทะเล ไปสู่มหาสมุทรที่ใหญ่กว่าเดิม ไม่ใช่อยู่ในบ่อน้ำ นี่คือสิ่งที่พ่ออยากจะบอกมึง อยากจะเตือนมึงเอาไว้ คนเป็นนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จแล้ว มึงดูอย่างชีวิตของเดวิดเบคแฮม มึงดูเขาเลือกใคร ในวันที่เขาประสบความสำเร็จในเรื่องของฟุตบอล เขามีแฟน เขามีครอบครัว และเขาทั้งสองนั้นก็สร้างความสำเร็จด้วยกัน ไปจนกระทั่งวันที่เขาเลิกเล่นฟุตบอลแล้ว ก็ยังมีความมั่นคง ได้รับการยอมรับจากผู้คน เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่พ่ออยากจะบอกมึงเอาไว้ อย่าคิดว่าตัวมึงเก่งแล้ว อย่าคิดว่าตัวมึงสำเร็จแล้ว วันนี้มันเป็นแค่ก้าวแรกออกจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสู่โลกที่ใหญ่กว่า มึงจะไปต่อได้หรือไม่ได้กูไม่รู้ในต่างประเทศ แต่มึงต้องเตือนตัวเองไว้ตลอดเวลาว่าอย่าหลงตัวเอง มึงจงจำไว้ให้ดี ที่บุรีรัมย์แห่งนี้คือบ้านของมึงเสมอ พอได้มีโอกาสไปแล้ว กูไม่อยากให้มึงกลับมา เพราะว่าไม่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือก กูอยากให้มึงกลับมาในวันที่ประสบความสำเร็จแล้ว พอแล้วกับคำว่าต่างประเทศ มึงอยากจะมาแขวนสตั๊ดอยู่ในประเทศไทย กูโอเค แล้วกูยินดีมากที่จะรับมึงกลับมา เหมือนกับพี่อุ้มรุ่นพี่มึง ที่เขาประสบความสำเร็จแล้วถึงได้กลับมา มึงเข้าใจไหม มึงมีต้นแบบเยอะแยะนะ มึงจงศึกษาให้ดี ฉะนั้นแล้วเตือนตัวเองเสมอตลอดเวลาว่าเป้าหมายมึงคืออะไร กูขอให้มึงโชคดี นับจากนี้และตลอดไป คำสอนบางส่วนของคุณเนวินชิดชอบ ประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ที่มีให้แก่เจ้าเช็คสุภโชคสารชาติ ก่อนเตรียมลุยเจลีกในเร็ววันให้กับทีมคอนซาโดเล่ซัปโปโรในสัญญายืมตัวเร็วๆนี้ครับ